กฎของความมั่งคั่งคือเราต้องเชื่อว่าโลกใบนี้เป็นไปได้ค่ะ รวมไปถึงความร่ำรวยหรือความจนขึ้นอยู่ที่วิธีคิดนะคะ และอยากจะบอกว่าโลกใบนี้เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ค่ะ นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าเราสามารถที่จะเป็นอะไรก็ได้ค่ะ ตราบที่เราต้องการที่จะเป็น และหนึ่งในศัตรูของความมั่งคั่ง นั่นก็คือความรู้สึกที่เรามีความรู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะมีสิ่งนั้นๆได้นะคะ รู้สึกเป็นพลังงานค่ะ ถ้าเรามีพลังงานบวกชีวิตเราบวกแน่นอนนะคะ ถ้าเรามีพลังงานกลางๆ ชีวิตเราก็กลางๆค่ะ แต่ถ้าเรามีพลังงานลบๆ ชีวิตเราติดลบแน่นอน กลับเข้าไปเช็คที่โลกภายในว่าเรามีความรู้สึกกับการเงินแบบไหนนะคะ ซึ่งสมัยก่อนแป้งมีความรู้สึกกับการเงินว่าใครที่มีเงินเยอะใครที่ร่ำรวยคือคนที่ละโมบโลภมาก เป็นคนที่ไม่รู้จักเผื่อแผ่ เป็นคนที่มีความ อยากได้มากจนเกินไป ซึ่งความคิดแบบนี้ ความรู้สึกแบบนี้ทำให้เราขวางกั้นในเรื่องของการสร้างรายได้ที่จะทำให้เรามั่งคั่งได้นะคะ รวมไปถึงเราวางแผนในเรื่องของการใช้เงินแบบไหน ช่องทางการสร้างรายได้เราสร้างรายได้มาแบบไหนบ้าง รวมไปถึงสิ่งที่สำคัญ เราต้องการมีชีวิตแบบไหน เราต้องสร้างคุณสมบัติชีวิตให้เป็นในสิ่งที่เราต้องการให้ได้ เป็นพลังแรงใจให้นะคะ